วันนี้ผมก็พามาหาผู้ชายอีกหนึ่งคนที่มี passion ที่เรียกว่าไม่ธรรมดาของเมืองไทยเลยแล้วกันฮะ เป็นเพื่อนสนิทผมเอง เป็น partner ผมด้วยพี่นายนะฮะ ซึ่งเป็นผู้กำกับโฆษณาอยู่ที่บริษัทไททันนี่ฮะ เป็น production house นะฮะ แต่วันนี้เราไม่ได้พามาชมแค่บริษัทไททันนะครับ จุดประสงค์เองวันนี้ผมตั้งใจจะพามาเอ่อที่พี่นายเรียกตัวเองว่า eighty eighty Speed Shop ซึ่งเป็น garage ของพี่นาย เป็น garage ส่วนตัวของพี่นาย แล้วก็เป็นที่สะสมรถมอเตอร์ไซค์ของพี่นายนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในครับป่ะโอ้โห เป็นไงฮะ นี่ อ่ะพี่นายอยู่นั่นไงป่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ไม่ได้มาออฟฟิศนาน กว้างขวางสมบูรณ์สวยงาม สวัสดีฮะ สวัสดีฮะสวัสดีคุณผู้ชมครับพี่พนายนะฮะ
สวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพื่อนผมเอง เนี่ย โอเค วันนี้พามา
ที่ออฟฟิศ
ที่ออฟฟิศ แล้วก็พามาแวะเวียนมาชม Speed Shop
ครับผม
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวถือโอกาสให้พี่นายพาเดินชมออฟฟิศว่าไททันเป็นยังไงยังไงอ่าว่ามีอะไรบ้าง
เป็นอย่างไรครับครับ
มีอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวไปชมออฟฟิศของพี่นายส่วนตัวด้วย
ครับ
โอเคฮะป่ะฮะ
ก็ในส่วนของออฟฟิศก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะฮะที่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 สร้างมา แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องผู้กำกับท่านหนึ่งกับเอ่อ
เออ
ดี โอ พี ก็พี่เต้นน่าจะรู้จักอยู่แล้ว พี่เต้นที่เอ่อทำเลนไดรฟ์นะครับ
อืมอ่าคนนี้ก็มีมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการของเขานะ
ก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเขาเออเขาเขามีของเขาเขามีของเขา มีของเขาเขามีของเขาเหมือนกันฮะ
โอเคฮะ พี่เต้นฮะ ผมมาเยี่ยมนะ วันนี้พี่ปิ๊บด้วย
ฮะ
เรามาเยี่ยมนะ พา
ครับ
ทีมงานผม PassionPits เนี่ยมาถ่ายที่ไททันนะพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตส่องๆเข้าไปหน่อยนะพี่
ครับ
<laughs> โอเค
ก็จะมีรถจอดอยู่ก็เป็นตามสไตล์ของแต่ละบุคคลนะฮะ passion ของแต่ละคนที่ชอบก็คือเต้นก็ชอบรถ
เออ ชอบรถ
นะครับ ทางผมก็ชอบมอเตอร์ไซค์ก็นะครับ
โอเคโห นี่ฮะ
มี prop นู่นนี่นั่นตามที่เราชอบกันนะฮะ
เดี๋ยวก่อน อันนี้ถือว่า PassionPits เป็นรายการแรกใช่ไหมที่ได้มาเยี่ยมเยียนในออฟฟิศของพี่นาย
ใช่ครับใช่เลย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 
ใช่ไหมไม่เคยมีใครได้มาสัมผัสไม่เคยได้เข้ามาถึง insight
ไม่เคยไม่เคยแม้แม้กระทั่งของช่องพี่เต้นเองก็ยังไม่มี
อ๋อ
นะครับ
นี่เราถือว่ารายการเรา
ใช่เลยใช่เลยฮะ
ค่อนข้างจะ Exclusive
ครับ
ถ้ามึงไม่ให้กูมาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ
ครับก็เป็นไฟบังคับนะฮะก็ว่ากันไปครับ
อ่าฮะก็เหมือนแกบังคับนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในกันนะครับ
ไม่ได้จัดแต่งอะไรเลย
<laughs>
เป็นโต๊ะทำงานผมแล้วก็เป็นสิ่งต่างๆที่
อืม
สะสมมาทั้งชีวิตนะครับเอ่อรวมไปถึงผลงานบางอย่างที่พยายามจะสร้างขึ้นมา
ก็ ก็
เช่นพวก part ต่างๆที่ผมพยายามจะ collect ขึ้นมา แล้วก็เอามาสร้างเป็น product ใหม่ๆขึ้นมานะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่พี่นายสะสมเป็นอะไร เป็นของจุกจิกของแต่งตัวเป็น part แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มันมันเป็นสิ่งที่ต้อง proudly to present มาก
อ่าให้พี่เจี๊ยบลอง
อ่าอันนี้ฮะอันนี้ฮะ เห็นไหมฮะอ่าเห็นเห็นเห็นคนคุ้นๆไหมฮะนะฮะ อยู่ในยุครุ่งเรืองของวงการมอเตอร์ไซค์นะครับ แปดศูนย์แปดศูนย์
ครับ
Cafe นะครับ
เอ่อที่
ผม
magazine อะไรนะ
Rubber ฮะ
Rubber ครับ
Rubber Magazine ถ้าดูใกล้ๆนะฮะหนึ่งในตรงนี้เนี่ยจะเป็น founder ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีผมแล้วก็มีพี่นายนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นผลงานหนึ่งที่ค่อนข้างจะภูมิใจมา เรียกว่าเป็นผลงานที่ หนึ่งในความภูมิใจในชีวิตหนึ่งโอเคฮะด้วยด้วยสภาพที่เราเห็นกันตรงนี้เนี่ยมันมีคำถามหนึ่งที่ที่มีคนอยากทราบมาพี่นายว่ามึงทำงานยังไงของมึงวะเนี่ยแบบว่าใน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 พื้นที่แบบนี้
ภูมิใจ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อห้องนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวใช่ไหมครับ ก็นั่งทำงานตรงนี้นะฮะ แต่ว่า
อืม
ไอ้พวกของที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือไอ้ของที่เราเริ่ม collect มาเรื่อยๆ พวกโมเดล
อ่า
นู่นนี่นั่นว่าไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันก็เลยเริ่มลามปามไปจนถึงจุดที่เราเอ่อเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ผมก็เริ่มทำเฟอร์นิเจอร์ พวกนาฬิกานะฮะอย่างอย่างพวกนี้เป็นเป็นนาฬิกาที่สร้างมาจาก
อ่า
part เอ่อของ Harley ที่เป็น N O S part นะครับ
อืม อ๋อ
เป็น New Old Stock นะครับ รวมไปถึงพวกวิทยุพวกนู้นนี่ห้องก็เลยรกหน่อยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จริงๆก็จะนั่งทำงานตรงนี้แหละฮะ
อืม โอเค
คิดงานนู่นนี่นั่น เวลาประชุมก็เรียกทีมมานั่งตรงนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยความเป็นไททันนะครับ
เออ
ทุกคนก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ มันไม่เหมือนกับบริษัทอื่นๆ
อืม
ที่จะต้องนั่งทำงาน
อ่าฮะ
concentrate กับเนื้องานอย่างเดียว
อืม อืม
แต่เรายังสามารถใช้ชีวิตของเรามีไลฟ์สไตล์ของเรา เพราะว่า
แบบที่เป็นตัวเราเอง
ใช่ เพราะในในท้ายที่สุดแล้วงานของไททันน่ะมันคือการ reflect ของแต่ละบุคคลออกมาในเนื้องาน อันนี้คือคือหลักของไททัน
ถ้า ท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าผลงานของพี่นายยังไงอ่ะ
เดี๋ยวลองลองให้พี่เจี๊ยบแปะเข้าไปในเพจเนาะเอ่อ
อ๋อว่าผลงานของพี่นายเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วอุ้ยที่
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไททันฟิล์ม ดอท คอมอ่าลองชมดู
อะไรอะไรแบบว่าที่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 คนเห็นปุ๊บฮึบอ๋อนี่งานพี่นายเหรอใช่ไหมโอเคต่อไปเดี๋ยวเราพาเดินออกไปชม
ขายงานนิดนึง ครับ ที่กาลาช
กาลาดเราป่ะ แปดสิบแปดสิบ Speed Shop ครับ เดี๋ยวพี่นายพาชมในไททันกันนะฮะ
ก็หลังจากที่ห้องทำงานของเอ่อทั้งสองห้องแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงโซนที่เป็น canteen นะครับของตัวออฟฟิศ
โอ้โห
ก็จากที่ไททันเป็น production house เป็นบริษัทมาตั้งแบบหลายสิบปีเนาะ
อ่ะฮะ
ก็เลยมีเหมือนกับ document นะครับ
อืม
โดยการออกแบบของพี่บอลที่ที่เป็นฝั่งที่ดูแลของตัว Image ของออฟฟิศ
ของออฟฟิศอืม
ครับก็มีเรื่องของงานดีไซน์ของออฟฟิศตั้งแต่
ตั้งแต่ยุคแรกๆอย่างเงี้ยเหรอ
ยุคแรกๆ ตั้งแต่ออฟฟิศแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
อ่า
ก็จะจะโดนโปรยปลายอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
ก็คือมันเหมือนกับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นอนุสรณ์
เป็น showcase เป็นการบอกเล่าเรื่องราว
ของไทไททันเองตั้งแต่เปิดบริษัทมาความเปลี่ยนแปลง
ครับ
building หรือ structure ทั้งหมดที่เปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งถึงวันนี้ที่เราเห็นภาพรวมทั้งหมดตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งต้นไม้ต้นนี้ครับ วันแรกที่ทำออฟฟิศอะครับ ก็เอาต้นไม้มาปลูก แล้วก็สร้างโครงสร้าง
อืม
แม่งตาย
โอ้ย
ต้นไม้แม่งตาย แต่โครงสร้างเสร็จแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง
เออ
แม่งต้องเอารถเครนมายกต้นไม้ที่มันตายออกไป แล้วก็ยกต้นไม้ใหม่ เอามาลงตรงกลางเพราะมึงเสือกทะลึ่งทำเป็นวงกลมและเข้าไม่ได้
อ๋อ
คือมันก็เลยเป็นที่มาของออฟฟิศที่แบบว่าดีไซน์อะไรแบบเนี้ยคือจริงๆมันใช้เนื้อที่ที่สำหรับผมว่ามันค่อนข้างผิดผิดประเภทเนาะ
อ๋อแต่มันเท่ไง
คือ เออแต่ว่าคือคือเพื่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 อคนที่มาทำงานอ่ะจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ตึงเครียดไม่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 เหมือนไปอยู่บนตึก
มันเท่ไงมันไม่เหมือนใคร อืม อืม อ่า
ไม่เหมือนไปอยู่กลางสีลม
อ่าฮะ
สาทรต่างๆนานาอันนี้คือที่มาของคำคำว่า
อืม
production house
อืม
เพราะเราเป็น house
อืม
เราอยู่กันแบบอยู่ที่บ้าน
นี่
ครับ
ผมถึงบอกว่านี่ไงฮะเพื่อนผมเป็นไงฮะ เท่พนายฮะ เดี๋ยวเราเดินไปแปดแปดศูนย์แปดศูนย์ Speed Shop โอเค แล้วทีนี้เราก็มาถึงอ่า eighty eighty Speed Shop ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อโอเค เดี๋ยวก่อน โอ้โห คันนี้คันใหม่ ใช่ไหมคันนี้คันใหม่เนาะ
เอ่อล่าสุดครับล่าสุดล่าสุดล่าสุดแต่ว่าก็ไม่ใหม่ก็ไม่ใหม่มากปีแปดเจ็ด
ล่าสุด มันเป็น ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคันใหม่ที่เพิ่งซื้ออะ
ใช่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 
Evo เหรอ
Evo ฮะปีแปดเจ็ดเป็นเอ่อ
โอ้
เอฟ เอ็กซ์ อาร์ พี
ซึ่งเป็น police มาจากเมืองนอกเลย ตำรวจอเมริกันใช้จริง
ต้องดูรหัส number ที่ที่ตัวเครื่องมันจะมันจะฟ้องตรงนี้ถ้าสมมติว่าเป็น เอฟ เอ็กซ์ อาร์
ๆเออ
ปกติ เอฟ เอ็กซ์ อาร์ เอส เอฟ เอ็กซ์ อาร์ ที มันก็จะมันก็จะมันก็จะบอกตรงรหัสเครื่องอันนี้
อืม อื
ครับ
ม อันนี้
ซึ่ง
อันนี้ก็เป็นความรู้ความรู้
อันนี้เป็น P
ความรู้ เป็น P เลยใช่ไหมเป็น
ใช่ เป็น P เลยใช่ฮะใช่ฮะซึ่งก็จริงๆแล้วก็สามารถทำได้ซื้อ เอฟ เอ็กซ์ อาร์ มาแล้วก็มาใส่ชุดโม่งใส่กระเป๋าใส่อะไรเงี้ยสามารถทำได้ทำสีก็ได้แต่ว่าเราอยากได้ตัว
อืม
Police
แท้แท้
แท้ๆใช่เพราะอยากได้มานานมากนะตอนเด็กๆเลยในเมืองไทยตอนนั้นมีที่เชียงใหม่อยู่คันนึงมั้ง
อืม แสดงว่าคันนี้เนี่ยมีไม่กี่คันในเมืองไทยแน่นอน
ก็เริ่มเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้เพราะว่าเขาก็เอาเอาเข้าเอาเข้ากันเยอะแยะแล้วตอนนี้
เพราะ เหรอ
ฮะใช่
ด้วยความที่ผมเป็นเพื่อนกับเขามานาน เรารู้ว่าสไตล์เขาไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมพาชมทีละคันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะไปแต่ละคันก็เดือดๆทั้งนั้น
ก็อย่างที่เห็นนะฮะก็คือเอ่อนอกจากที่จะเป็นในส่วนที่เก็บรถที่เป็นคอลเลกชันด้วยแล้วเนี่ยก็ทยอยไล่ซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เริ่มทำ
อืม
service ของตัวเอง
ตอนนี้เริ่มมี service เป็น eighty Speed Shop
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าจะเป็นเอ่อเหมือนกับ
อืม
by appointment only จะไม่ได้แบบว่าเออ
นี่อ๋อดูดูดู exclusive นิดหน่อย
ที่อยู่บนเตียงนี้ก็คือคันที่เป็น custom ที่ทำไว้สักพักใหญ่ละแล้วก็จะปรับปรุงเปลี่ยนโฉมมันอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นเครื่อง
อืม อ่า
shovel head นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรถที่เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับมี knucklehead panhead คือ overhead valve ทั้งหมดนะครับไล่มาเรื่อยๆ
Panhead เออ ก็คือต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะ คือคือพี่นายเพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นคนที่หลงไหลในค่อนข้างจะเป็นรถเก่าอะอย่างสมมติเป็น Evo เนี่ยจะเป็นเรื่องประหลาดสำหรับเขาพอสมควร เพราะว่าจริงๆแล้วพี่นายเนี่ยเป็นคนชอบรถที่ปีลึกๆต่ำลงไปกว่ากว่าปีแบบแปดกว่าแน่นอน คือส่วนใหญ่รถที่เขามีตั้งแต่ที่ผมรู้จักเขามาเนี่ยเขาจะเป็นคนเล่นรถแบบพวกปีเจ็ดกว่า
เจ็ดกว่า เออหกกว่าห้ากว่าอะไรเงี้ยครับ
หกกว่าห้ากว่าโดยส่วนใหญ่คอลเลกชันของพี่นายเนี่ยก็จะเป็นรถเก่า ซึ่งก็เรียกว่าใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ผมรู้เลยพอสตาร์ทก็ถ้าสังเกตง่ายๆนะฮะ ส่วนใหญ่มีถ่านน้ำมันรองข้างล่างเนี่ยนั่นนั่นหมายความว่าใช้ได้แน่ๆ
ก็ใช้ได้แน่ๆใช้ได้แน่ๆใช้ได้แน่ๆแต่ว่าไปแค่ไหนเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
<laughs> เออก็เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ไล่กันทีละคันสนุกสนุกกันอ่ะอย่างคันแรกคันนี้ Knucklehead เนาะ
ก็จริงๆแล้วอ่ะเอ่อ overhead valve ของ Harley อะมันก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนประมาณปี
อืม
สามกว่า
สามกว่าอืม
สาม กว่าตอนนั้นมันจะเป็น side valve ก่อนใช่ไหมแล้วก็มาเป็นมาเป็น overhead valve ก็รุ่นแรกก็จะเป็น
อ่าใช่เป็น side valve
Knucklehead นะครับที่เรียกว่า
อืม
Knucklehead ก็เพราะว่าตรงหัวเครื่องเนี่ยครับมันเหมือนกับกำปั้นฝรั่งมันก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อเล่นกันใช่
ตั้งชื่อฉายา อืม
ว่าเป็น Knucklehead นะครับ
อืมแล้วต่อมาจาก
แล้ว
Knucklehead มันก็จะต้องเรียงมาคันนี้ก็คือ Panhead Panhead ก็คือตรงตัวเลยเนาะก็คือแบบกระทะ
เป็น Panhead กระทะ ครับ
ก็จะเป็นแบบ
แบนๆหน่อย
แบน
ครับแต่ว่ายังเป็นระบบที่เป็น overhead valve อยู่
ๆอืม
นะครับด้านข้างก็จะเป็นตัวที่เป็นเหมือนกับ generator นะฮะถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะเหมือนกันตรงนี้นะครับตรง bottom bottom end
อืม อ่าก็คือได้แต่ ว่าก็พัฒนาขึ้นมาประมาณนึง
ฮะ
แต่ก็ยัง
ก็ยังอยู่ในอยู่ในสารระบบของเขาอยู่
ใน ในช่วงที่ อ่า
ครับเสร็จแล้ว
ต่อมาก็จะจะต้องเป็น Shovel Head ถูกไหมนี่
Shovelhead ก็เป็นคันนี้คันนี้เอาเป็นคันนี้ Shovelhead ซึ่งอันนี้เป็น
อ่าอ่านี่ Shovel Head
nose cone แล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็น custom ทั้งคัน
อ่า อ่าฮะ
นะครับแล้วก็นอกเหนือไปจากพวก Big Twin อันนี้เรียกว่า Big Twin ดีกว่า พันสาม พันสอง พันสามร้อยสี่สิบ
อืม
พันสอง
อืม
ก็จะมาเป็นตัว Sportster
อ่า
นะครับ Sportster ก็จะเป็นแบบ เก้าร้อยพัน
เก้าร้อย พันอ่า
ว่าไปนะครับก็แล้วแต่ที่คนชอบก็คืออันนี้ก็เป็น Sportster ที่เขาเรียกว่า เอ็กซ์ แอล ซี อาร์ ที่เป็น Cafe Racer
อืม Cafe Racer ซึ่งมีไม่กี่ไม่กี่ปีมีสองปี
สองปีสามปีไม่เกินไม่เกินเจ็ดเจ็ด
เออ
เจ็ดแปด เจ็ดเก้าไม่เกินนี้ครับ
อ่าไม่เกินนี้ซึ่ง
ครับ
เอ็กซ์ แอล ซี อาร์ เนี่ย มันจะเป็นรถที่ถ้าถ้าเป็นยุคนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า Harley แบบไม่ประสบความสำเร็จเลย
ใช่ฮะใช่ฮะ
เพราะว่าคือจริงๆแล้ว Harley อ่ะคือจะไม่ใช่เป็นคนที่ถนัดที่จะมาอยู่ๆจะมา cafe racer เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นยุคของปีนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนแบบคนก็จะแบบเหมือนเป็นเป็น underrate หน่อยสำหรับ
ครับ มันไม่ใช่ฮาร์เลย์
Harley ในยุคนั้นไงแต่พอมาถึงยุคนี้กลายเป็นว่า Harley ที่เป็น cafe racer มันมันมีแค่ปีไม่กี่ปีไงมันก็เลยแบบเหมือนกับมันหายากเนอะ
ครับใช่
มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ราคาของของ เอ็กซ์ แอล ซี อาร์ ตอนนี้มันก็เลยขยับขึ้นมาแบบว่ากลายเป็นของ rare ไปในตัว
ครับ
ซึ่งพี่นายมีสองคันครับไม่ธรรมดาฮะ
เอ่อ ต่อมาก็จะเป็นตัวไอ้ เอ็กซ์ อาร์ เนาะที่เป็น สองดับเบิลยู
อ่า
เป็น สอง ดับเบิลยู ก็มีแค่เอ่อออกมาแค่สามปีเหมือนกัน
อืม
นะครับ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ซึ่ง
ซึ่งต้นแบบของมันก็คือ เอ็กซ์อาร์เจ็ดร้อยห้าสิบ
เอ่อเอ็กซ์ อาร์เจ็ดร้อยห้าสิบที่เป็นตัวแข่ง
อืม
อันนี้เป็นตัว Street Legal นะครับมีเบรกหน้าหลังครบหมดทุกอย่างแต่ว่าก็ก็เราก็เอามา
อืม
custom แหละจริงๆแล้วตอนแรกมาก็เป็นสต็อกแหละครับหลังจากนั้นก็จะเป็นตัว West Coast Chopper ก็คือเป็น Chopper เป็น custom bike นะครับนั่นก็อีกคันคันนี้ก็ใช้บ่อยนะช่วงนั้นก็
อ่า ใช่ ช่วงนั้นก็ขี่คันนี้คันนี้เคยขี่ขึ้นเชียงใหม่ด้วยกันจำได้
ขี่แต่คันนี้ขี่อยู่คันเดียว
แล้วก็
ปลายเท้าชาหมดเลยหลังจากลงมาจากเชียงใหม่แล้ว
เออหลังก็จะแบบว่าเพราะพี่นายพี่นายจะเป็นคนที่ค่อนข้างหลงไหลในรถ custom แล้วก็รถเก่าอะเนาะเรียกว่าชีวิตลำบากนิดนึงสำหรับการขี่รถกับพี่นาย ซึ่งบางทีเราก็ต้องไปแล้วก็เราก็ต้องไปดูแลกันด้วยไงเวลาขี่รถออกทริปด้วยกันใช่ไหม
ฮะ ไม่ค่อยสนุกคนอื่นจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ครับ
สนุกเซ่แต่ว่าก็คือแบบว่ามันสนุกตอนไหนนะ
ตอนที่มันเสีย
นั่นแหละ
ตอนที่กลับมาแล้ว
ก็โอเคแล้วทีนี้หอมปากหอมคอนะฮะสำหรับ
ครับ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ Speed Shop แล้วก็ในนี้เนี่ยก็ยังเป็นตอนนี้พี่นายก็กำลังเปิดจะเป็นแบบว่ารับทำรถ custom ด้วยนะฮะ ถ้าผมว่าเลยผมการันตีแทนพี่นายได้ว่าสำหรับพี่นายเองเนี่ยถ้าคนในวงการ Harley Davidson เองเนี่ยพี่นายผมว่าเพื่อนผมคนนี้เนี่ยหนึ่งในสิบของประเทศไทยแน่นอนฮะสำหรับคอลเลกชันสำหรับความรู้ หรือสำหรับสิ่งที่เขาแบบว่าคลุกคลีอยู่กับมันในวงการนี้มา
ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ
แล้วสำหรับวันนี้พิเศษนิดนึงเนาะเดี๋ยวไหนๆเราก็มาหาผู้กำกับโฆษณาผู้กำกับหนังนะฮะการจะปิดรายการเราก็ต้องแบบว่าไม่ธรรมดานิดนึงเดี๋ยวเราไปเซตแบบอารมณ์เหมือนถ่ายแฟชั่นเซตกับมอเตอร์ไซค์เหมือนที่เราทำสมัยก่อนโบราณโบราณที่เราอ่านิดนึง portrait กันนิดหน่อยกับรถหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปไปยืนแอคกับรถแล้วดูความเท่ของพวกเรากันนะครับ
ครับ อ่า portrait portrait กับรถหน่อยอ่าฮะ เปลี่ยนดิ เอาเอาแว่นออกบ้างแล้วค่อยๆใส่แว่นเข้าไปหรือแบบเออไม่งั้นแบบกูนึกว่ารูปเดิมไอ้เหี้ย นี่มันไอ้ที่ hot rod ปะเนี่ยรถคันเดิมด้วยเนี่ย คอไม่เอียงด้วยที่ที่ที่เยี่ยมคือคอไม่เอียงด้วย
ของพี่เจี๊ยบอยู่เลยฮะ ไม่ต้องมองพี่เก็บไปเลย โอเคครับ